ธรรมะไม่ได้มีอยู่จริงนะครับมันเป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งหมดเลยนะฮะบนโลกใบนี้ ที่เราคิดว่าโอ้นิพพานอันนี้ ธรรมะอันนี้ความสงบ อันนี้ เอ่อ คือสมาธิอย่างนั้นอย่างนี้หรือโอ้รู้นู่นรู้นี่ อ่าที่เรามาเล่ากันเนี่ยมันเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยนะฮะ เราไม่รู้ว่าเรากำลังปรุงแต่งทั้งหมดเลยเราติดอยู่ในการปรุงแต่งแล้วเราเชื่อเป็นตุเป็นตาเนี่ยนะฮะ อ่าเพราะเรายังไม่อิสระออกจากมันยังไม่เข้าใจยังไม่เห็นแจ้งมันก็เลยปรุงแต่งว่ามีเรา เข้าใจธรรมะ มีเราเห็นความว่าง เห็นนิพพานเห็นความสงบ เออแต่จริงเป็นเรื่อง ปรุงหมดเลยอะ มาถึงสอนกันยากไงครับว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มีอย่างที่เราไอ้นี่นะฮะ มันปรุงแต่งหมดเลยนะครับ เนี่ย แม้ตาเราเห็นเนี่ยผมมองเห็นร่มเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยก็ปรุงแต่งเลยเนี่ยว่าร่มเนี่ย แต่เราไม่เคยเห็นกระบวนการภายในว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันคิดหมดเลยอ่ะ ปรุงแต่งทั้งหมดเลยอ่ะเอ้า แล้ว ที่เขาสอนกันไปเป็นนู่นไปเป็นนี่ไปเข้านิพพงนิพพานอะไรล่ะเอ้า ก็มันยังไม่รู้ไงครับ ไม่รู้ว่าตัวเองปรุงแต่ง เอออยู่ในโลกของการปรุงแต่งหมดเลย พอปรุงแต่งแล้วก็จำไว้ไง เป็นสังขารสัญญาหมดเลยนะฮะแล้วก็เอาความรู้สึกไปเป็นว่าตัวเองได้ เข้าถึงนิพพานอะไรก็ว่ากันไปฮะ ใจก็ฟูทีเนี้ยเวลามีอะไรกระทบก็พยายามดับพยายามละพยายามปล่อยพยายามวาง นะฮะพอใจไม่พอใจอ่ะ ผมนึกว่าโอ้โหแม่งโลกมนุษย์ใบนี้ ธรรมะหรืออะไรมันปรุงแต่งกันหมดเลยอ่ะแล้วคนมันอยู่ภายใต้การปรุงแต่งนี่หมดเลยอ่ะ เออแล้วมันจะไปเข้าใจอะไรอ่ะ เออ เข้าใจอะไร เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองปรุงแต่งเราไม่เคยเห็นว่าเราคิดปรุงอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราเลยไม่รู้ว่าใจมันสงบไม่เคยเห็นใจที่มันสงบไม่เคยเห็นว่าตัวเองคิดอยู่เนี่ยคิดนู่นคิดนี่เนี่ยไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยเข้าใจแบบเด็ดขาดนะฮะ เออ ก็เลยโอ้โหเชื่อเป็นตู่เป็นตาปฏิบัติโอ้หลวงปู่หลวงตาจริงๆพระจริงๆโยมจริงๆ เอออาจารย์จริงๆเมียลูกผัวพ่อแม่อะไรนี่มันมันเป็นเรื่องปรุงแต่งแล้วเอาภาษาไปใส่มันทั้งหมดเลยเนี่ย เราไม่เคยเห็นกระบวนการพวกนี้ เราไม่เลยเลยไม่รู้ว่าโอ้โหนี่คนที่ปฏิบัติ หาทางหลุดพ้นเนี่ยมันหลงก็ไปในการปรุงแต่งหมดเลยอะ เออ <laughs> ผมนึกว่าโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ในเมื่อมันปรุงแต่งหมดเลยไอ้ห่าเอ้ยเราไปสอนกันยังไงวะเนี่ย ใช่ไหมฮะ ไปปฏิบัติก็ไปปรุงแต่งสอนกันให้กระทำในสิ่งที่ตัวเองปรุงแต่งขึ้นมา เพราะเขาเชื่อว่าตัวเองเป็นพระจริงๆเป็นโยมจริงๆเป็น ครูบาอาจารย์จริงๆเอ้ยเขาสอน ไปบอกว่าเฮ้ยมึงต้องปฏิบัติมึงต้องเดินจงกรมมากๆยุบหนอพองหนอมันไปทำตามหมดเลยฮะ นี่แหละคือโลกสมมุติโลกแห่งการปรุงแต่งครับ เป็นเรื่องแค่นี้เอง ผม ไม่รู้จะสอนยังไง โอเค แต่ผมก็มีวิธีสอนของผมแหละ ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้